รายการพบสถาปนิกผมวิชัยจิตต์เสรี ยังอยู่ในซีรีส์การออกแบบบ้านเพื่อประหยัดพลังงานนะฮะ ตอนนี้มาถึง หลังคากับฝ้าเพดานแล้วนะฮะ หลังคาที่ดีเนี่ยนะฮะควรจะเป็นหลังคาพวกเซรามิก นะฮะ เซรามิกที่สะท้อนแสงเนี่ยพวกนี้จะสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าพวก หลังคาคอนกรีตโดยทั่วไปนะฮะ แล้วก็ สีนะฮะสีก็สามารถทาบนหลังคาบ้านเก่าๆเนี่ยสีบางอย่างเนี่ยสมัยนี้เนี่ยนะสามารถสะท้อนความร้อนได้นะฮะความลาดเอียงก็สำคัญนะฮะความลาดเอียงก็สำคัญ ถ้าลาดเอียงเยอะๆเนี่ยนะฮะแดดมันจะบังไปข้างหนึ่งงั้น หลังคาเราจะร้อน ประมาณครึ่งเดียวนะฮะเพราะหลังคาเนี่ยจะรับความร้อนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของตัวบ้านนะมันลงที่หลังคา ถ้าหลังคาเราแบนๆเนี่ยนะฮะมันจะรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะฮะตัวนี้เนี่ยทำให้ร้อนมากนะ เวลาเราทำหลังคาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะมันจะมี เขาเรียกช่องว่างตรง ใต้หลังคาตัวนี้เนี่ยเวลาความร้อน มากๆเนี่ยมันจะลอยมาถ้าเราทำระบายอากาศตรงฝ้าเพดานภายนอกเนี่ยนะมันก็สามารถพัดความร้อนออกไปได้หลังคาท่าน ก็จะไม่ร้อนมากฝ้าข้างล่างก็จะไม่ร้อนมากนะฮะหรือถ้าเกิดท่านมีงบพอนะฮะก็สามารถติดโซลาร์เซลล์ได้นะฮะ ทิศใต้ก็ได้หรือทิศตะวันตกก็ได้ ตัวนี้เนี่ยท่านจะได้ประหยัดค่าไฟในบ้านได้เยอะนะฮะถ้าทำเยอะๆนี่อาจจะขายคืนกับรัฐบาลได้ตัวนี้เนี่ยรัฐบาลน่าจะลดภาษีลงอันนี้ผมแนะนำรัฐบาลแล้วกัน <laughs> ส่วน ฉนวนนะฮะฉนวน ฉนวนเนี่ยก็มีอยู่สองประเภทใหญ่ๆนะฮะ ฉนวน ตัวนี้มันจะมีประเภทใยแก้วหรือโฟมนะฮะจะหนาประมาณ สองถึงหก นิ้วตัวนี้เนี่ยจะติด วางไว้บนฝ้าเพดาน ตอนเราทำฝ้าเพดานเนี่ยเราก็วางไว้ข้างบนเลย ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีระบายอากาศได้ นะฮะ ใต้ฝ้าตัวนี้นะฮะความร้อนก็จะระบายไปนะฮะตัวในในห้องก็จะเย็นนะฮะอันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบที่สองก็คือเอ่อเป็นฟลอยด์นะฮะฟลอยด์ตัวนี้เนี่ยควรจะติดไปพร้อมกับทำตัวกระเบื้องหลังคาไปเลย นะฮะฟลอยด์นี่คล้ายๆที่ก็ทำอาหารนะฮะเพียงแต่ว่าหนากว่าแล้วก็เหนียวกว่าเยอะนะฮะตัวนี้เนี่ยก็สามารถสะท้อนความร้อนได้ออกไปเลยนะฮะแต่ ถ้าประหยัดพลังงานจริง ผมแนะนำให้ใช้สองอย่างผสมกันไปเลย นะฮะทั้งบนหลังคาแล้วก็ใต้ฝ้านะตัวนี้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย บ้านท่านจะเย็นนะโดยไม่ต้อง ติดเครื่องปรับอากาศอีกอย่างหนึ่งโดยใช้ความคลาสสิกสีนะฮะทาบนหลังคาเพื่อให้สะท้อนความร้อนออกไป อันนี้ผมว่ามันก็เหมาะสำหรับบ้านเก่านะฮะบ้านใหม่นี่คงไม่ค่อยได้ได้ใช้เท่าไหร่นะฮะ ส่วนฝ้าเพดานเนี่ยฝ้าเพดานเนี่ยส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็ก็จะโอเคอยู่ คือใช้ฝ้ายิปซัมบอร์ดหนาอย่างน้อยต้องเก้ามิลนะฮะตัวนี้ก็สามารถป้องกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้ ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะฮะปรึกษาเข้ามาใน inbox ได้ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ